แล้วก็มาถึงคิวราวีของนักชกยอดเยี่ยมปีล่าสุดของไทย นามเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง ขึ้นพิฆาตตวนเป๋มหาภัย หนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัย จุใจในความมันเดือดแค่ไหน บันทึกไว้เป็นคัมภีร์มวยแห่งความทรงจำณศึกวันทรงชัย วันอังคารที่แปดมิถุนายน มวยไทยสถานโลกททบห้านำเสนอ
ท่านผู้ชมครับมาถึงคู่ที่สามของรายการมวยไทยสถานโลกเสาร์นี้เรายังคงอยู่ที่ลุมพินีเหมือนเช่นเคยครับศึกวันทรงชัยเมื่อคืนวันอังคารที่แปดมิถุนายนครับซ้ายมือนั่นตวนเป๋ครับขวามือเจริญทรัพย์กรรมการผู้ห้ามบนเวทีกรรมการบาบูครับนี่อาจารย์พจน์วงศ์เมืองยานขึ้นไปถอดมงคลให้ตวนเป๋ครับ มวยคู่นี้สดๆครับเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมานี่เองครับหนึ่งและสองรวมกัน พบกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ เจริญทรัพย์กางเกงสีแดงครับมวยนครศรีธรรมราช หนึ่งอุบลนะมวยอุบลแล้วครับ ซ้ายแหม่รูปร่างดูเหมือนว่าเจริญทรัพย์ได้ใหญ่ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับวันนี้มาว่ากันใหม่ ไอคิวฝีมือมาเรียกว่ากางเกงสีน้ำเงินนี่ ขาสั้นข้างยาวข้างนี่แต่ว่าแข้งซ้ายนี่ฉกาจฉกรรจ์มาก ดูครับเดินค้ำไม่กลัวซะอีกอย่างครับยอดมวยพศนี้ครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องลูกศิษย์ของคุณใหม่เมืองคอนจอมวันทาสิบเอ็ดทิศ นี่เป็นหนึ่งและสองรวมกันครับ หมดยกที่หนึ่งนั้นก็ราคาอยู่ทางด้านกางเกงสีแดงครับเสมอครับ ขึ้นยกที่สองนี่ก็ยังคู่ขี้สูสีครับดูยังไม่ออกครับ เดินเบียดเข้าไปครับเจริญทรัพย์อายุยี่สิบเอ็ดปีครับมวยนครศรีธรรมราช หนึ่งอุบลหรือว่าตวนเป๋นั่นอ่อนกว่าหนึ่งปีครับยี่สิบปี ไอคิวจังหวะฝีมือโอ้ซ้ายเกี่ยวไว้เลย จะยกไม่ให้ยกครับที่ปลดยกที่สองครับ สมภาพช้าครับ นี่ครับโอ้โหแม่นี่แต่เป็นยกสุดท้ายแล้วก็ลำบากเลยครับอย่างนี้คำเราแทงดอกนี้เข้าเต็มเต็ม ยิงหมัดหนึ่งสองแล้วเจาะยางครับ ตั้งการเอาไว้เลยครับแหมเรียบร้อยมากรัดกุมเลยครับคุณใหม่เมืองคอนมาแล้วครับมาอยู่ที่มุมแดงครับมาสอนทางด้านเจริญทรัพย์ครับบอกระวังนะหน้าตาอย่าลอยอย่าลอยอย่างนี้ไม่ได้ต้องก้มๆหน่อย นี่ <laughs> ครับพายุลูกทัพฟ้ามาสอนทางด้านหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยหรือตูนเป๋ครับ ชมกันต่อครับ ขึ้นยกที่สามครับ ราคากลับมาเสมอทางด้านกางเกงสีน้ำเงินครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยครับเสมอครับห้าสี่รอง ว่ากันต่อในยกที่สามออกแข้งขวาก่อนแล้วครับอาวุธนำเจอซ้ายซ้ายกับขวาแลกกันคนละดอกดูอย่างนี้ดูเหมือนว่าเจริญทรัพย์ได้ใหญ่ครับ ยกยกไม่ได้ครับอืมดูตวนเป๋เลยครับ พลิ้วแล้วครับ จังหวะป้องกันตัวจังหวะการออกอาวุธ แม่โดนเจาะยางเขี่ยพับในข้างล่างล้มลงไปเลยคืนด้วยแข้งซ้ายขวา คนละดอกมีหมัดสลับด้วยครับตวนเป๋ ปกตินี่แข้งซ้ายชะกาชะกันนะครับ เดินแล้วเจริญทรัพย์ค้ำแล้วแทงเลยเจอแข้งซ้ายซ้ายเจอขวาเอาแลกกันคนละดอกเจ้าขวาซ้ายขวา นี่ครับมวยอย่างนี้ครับทันการ มวยเงินแสนครับแหมอูยิงหมัด กรรมการบาบูครับ ห้ามคู่นี้สบายใจไม่เหมือนที่แล้วมาแล้วครับไล่ลงทั้งคู่ไม่มี นี่ครับต้องอย่างนี้ออกอาวุธ ชกอย่างนี้กรรมการก็สบายครับไม่ต้องเร่งมากเพราะมวยออกอาวุธอย่างนี้แล้วทันการ เจาะหน้าขาไปเลยว่ากันต่อครับขวาของตวนเป๋เจอขวาของเจริญทรัพย์คนละแข้งมันทันอาวุธอย่างนี้แหละครับ โอ้โหมีทัดมาลามียิงหมัด แม่ตวนเป๋นี่อย่างว่าอาวุธเยอะครับซ้ายเอาคืนไม่ได้เลยครับเจริญทรัพย์ นี่เป็น กลางกลางยกแล้วแหละครับ อ้าวอย่าไปหลงเหลี่ยมอย่างนี้เจอแข้งขวาสิครับโอ้โหอย่าอย่าไปหลุดอย่าไปหลวมไม่ได้ครับชกกับมวยไอคิวสูงๆอย่างนี้หมดยกครับ ชมภาพช้าครับ คำแทงของตวนเป๋แล้วแม่แทงเสร็จแล้วตั้งตั้งขาขวายิงหมัดเลยครับ ยิงหมัดขวา เจาะยางเลยมาเป็นชุดๆครับทำให้กรรมการเห็นคำแทงของเจริญทรัพย์แม่ดอกนี้เข้าเจอหมัดขวา ดูครับ ตวนเป๋นี่ออกหนึ่ง สอง สาม สี่มีห้า หกตามมาอีกด้วยหลุดครับนี่แหมมันเสียรูปครับ พอหลุดหลวมแล้วโดนเขากินฟรีอย่างนี้ครับฟรีคิกไปเลยครับได้ลูกจ่าแจ้งครับกางเกงสีน้ำเงินเป็นต่อเลยครับสองหนึ่ง ห้าสองสามหนึ่งรองครับเป็นต่อสองหนึ่งแล้วกางเกงสีน้ำเงินครับยกสามเสมอน้ำเงินชมกันต่อครับ ตวนเป๋เป็นต่อสองหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นครับว่ากันต่อเจริญทรัพย์เดินแล้วตัวเองได้ใหญ่ครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบยอดมวยพศนี้เข็นยก ดอกนี้ครับโอ้โหเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับไม่ใช่เกี่ยวเฉยๆครับเกี่ยวแล้วออกอาวุธอย่างนี้มันเข้าตาแล้วออกแข้งขวาเดิน ซ้ายยกตวนเป๋ยก ยกแล้วทุ่มทิ้งไถนาแล้วครับแบบนี้ก็กติกาใหม่ราชดำเนินเขาไม่ให้คะแนนครับ เรียกว่ายกแล้วเข็นแล้วไม่ออกอาวุธตามไม่ได้คะแนนครับต้องออกอาวุธตามด้วยถึงจะให้คะแนนซ้ายเจอซ้ายครับเดินล็อกแล้ว เจริญทรัพย์นักเข่าอาชีพตีได้ไหม ดูครับล้มทั้งคู่ ว่ากันต่อครับเดินแล้วเจริญทรัพย์หรือไอ้วีครับ แฟนมวยก็เรียกกันว่าไอ้วีไอ้วีออกแข้งขวาเจอขวาโต้ เดินตัวใหญ่สักอย่างครับขามเหน็บ กดคอลงมาแล้วครับตัวเองถนัดเข่ากดลงมาแล้วเสียงตีมาแล้วตีได้ไหมเหน็บแล้วออกแข้งซ้ายเจอซ้ายของตวนเป๋สองดอก ต้องเดินต่อครับล็อกใต้ปีกขามแทง เดินนี่ครับ เดินแล้วใครออกออกแข้งขวานำไปก่อนเจริญทรัพย์ ขามขามเราแทงล็อกเลยครับกดคอของต่วนเป๋ลงมาเนบ ดูครับกดแน่นเลยครับมือขวาล็อกล็อกแล้วโอ้โห ดอกนี้ โอ้ยดูครับใช้เหลี่ยมดูครับมือขวากดแน่นเลยครับ แล้วตีด้วยซ้าย ตีได้ไหม เน็บด้วยซ้ายอือหือเอาเจอแข้งขวาอีกต่วนเป๋หนึ่งอุบล โอ้ปลายยกสี่นี่มารับหลายดอกเลยครับ กดคอหมดยกแล้วแม่เกือบมีแถมครับชมภาพช้าครับ ซ้ายของต่วนเป๋เกี่ยวแล้วยกเลยครับเจริญทรัพย์แล้วคืนด้วยแข้งดอกนี้เซียนชอบเข้าตาเซียนจริงๆ ซ้ายของเจริญทรัพย์ก็เกี่ยวครับอีกมุมนึงครับนี่ครับเกี่ยวแล้วโอ้โหหน้าอกหน้าใจ โอ้ยต่วนเป๋โดนดอกนี้โอ้โห แม่ นี่ครับพยายามจะเล่นพับในครับแต่เจอแข้งขวาของเจริญทรัพย์โต้ แลกกันคนละแข้งซ้ายมีขวามีครับเกี่ยวแล้วยกครับ ยกอย่างนี้กติกาใหม่ราชดำเนินไม่ให้คะแนนครับถือว่ายกทิ้งไปเฉยๆไม่ให้คะแนนถือว่าเจ้ากันครับ มุมนี้ออกแข้งขวาของเจริญทรัพย์แล้วเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งแม่แต่มีซ้ายมีขวานี่สิครับ แล้วทุ่มทิ้งครับดอกอย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้คะแนนแล้วครับถือว่าเจ้า สถานการณ์พลิกกลับแล้วครับ มาแล้วครับคุณใหม่มาแล้วตีแล้วนะ หน้าแล้วบอกว่าหน้าแล้วชนะแล้วครับใหม่เมืองคอนมาครับสถานการณ์พลิกกลับครับกางเกงสีแดงเป็นต่อ ห้าหนึ่ง เลยครับปลายยกได้ชัดเจนกว่า ชมกันต่อครับยกสุดท้าย แม่จองบันทาสิบเอ็ดทิศมาบอกลูกน้องครับบอกไอวีหรือเจริญทรัพย์ว่าหน้าแล้วหน้าแล้วหมายถึงว่าชนะแล้วนะครับ ห้าหนึ่งว่ากันต่อครับ กดคอลงมาอืมคำแล้วแทงครับดูเดินแล้วครับตัวใหญ่สักอย่าง ต้องหมุนออกมาเลยครับผลักออกครับต้องถอดครับตวนเป๋ไม่ไม่เล่นเข่าด้วยครับหันมาเล่นนอก นอกก็ได้ครับเจริญทรัพย์ก็มีแข้ง ออกค้ำแล้วแทงเจอแข้งไม่ไม่ถึงครับออกแข้งซ้ายยังไม่ถึง แลกกันแล้วครับยกที่ห้า คนละดอกสองดอกว่ากันไปเรื่อยๆครับ ไม่ดูเหมือนว่า เริ่มจะแผ่วๆด้วยกันทั้งคู่แล้วล่ะครับ ต่วนเป๋ก็คอยดักจังหวะสองเจริญทรัพย์มีออกหมัดครับหนึ่งสองโดนหน้าหงายไปเลยครับ แม่ดูครับ ซ้ายเจอขวาขวาเจอขวาเอา แลกกัน ยืนแยบยิงหมัด ยิงหมัด ต่วนเป๋ เจออืมเจอแข้งซ้าย ดูมันว่าจะคุมคุมรูปแล้วล่ะครับ เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องเจอแข้งซ้ายซ้ายเจอขวาขวาแลกด้วยขวาอืมดูครับแลกกันคนละดอก แม่คู่ขี้สูสีดูลำบากอีกแล้วครับมวยอย่างนี้ แต่ว่ายกสี่ได้ชัดเจนหน่อยครับ กางเกงสีแดงยกนี้มีโต้ตลอด ต่วนเป๋มีโต้ตลอดครับ โดดยิงด้วยแข้งซ้ายมีโต้มาเจริญทรัพย์มีซ้ายสลับขวาต่วนเป๋ก็มี อือหือยกนี้ดูลำบากเหลือเกินครับ เดิน เดินเข้าไปค้ำแล้วแทงล็อกเหน็บสู้เข่าครับ เอาแล้วครับ หมุนไปหมุนมาครับปล้ำไม่มีใครได้ครับ ใกล้หมดยกแล้วขวาก็ยังไม่ค่อยเข้าครับเจริญทรัพย์ออกแข้งขวาเจอขวาโต้หมุนออกข้างแม่ ดีครับโดนแผ่วๆโดนไม่หนักซ้ายเกี่ยวขึ้นอืมดอกนี้ ต่วนเป๋ก็ได้ครับหักแม่ดูครับ แม่ไปโดนเขาหักเททิ้งครับ เสียรูปไปนิดนึง หมดยกสุดท้าย ปลายอันสีนันแดงได้มาหน่อยยกนี้ก็ถือว่าแหมดูกันลำบากครับส่วนเป๋ก็มั่นใจคุณใหม่เมืองคอนก็มั่นใจบาบูหันทางไหนครับหันไปทางแดงเลยครับให้เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนตวนเป๋ครับแหมนักมวยยอดเยี่ยมนี่นิสัยต้องดีด้วยครับกราบขอบคุณแฟน